สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการรู้รักแผ่นดินนะคะ
อ่า
แหมก็ต้องบอกว่าแหมเลย ต้องขอบคุณยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆวันนะสำหรับท่านอาจารย์ที่วาดภาพให้
อ่า อ่า อ่าอาจารย์คำนวณอ่า
อาจารย์คำนวณอาจารย์คำนวณนะคะ
อ่า
ก็ท่านเสียชีวิตไปแล้ว
อ่า
ก็ต้องขอบคุณท่านแล้วก็ท่านอาจารย์หาภาพอาจารย์หลาแก้วพยายามหา แล้วก็คุยกันต่อนะคะในเรื่องราวของปางพระพุทธรูปปางต่างๆ วันนี้จะคุยเรื่องสำคัญ ปางห้ามญาติอ่าเป็นยังไงฮะอาจารย์เรื่องราวของพระพุทธเจ้า
คือ ญาติจะตีกันไง
ญาติจะตีกันเอาละสิอ่า
<laughs> คือ
ห้ามยังไง
มันมีเดี๋ยวต้องอธิบายฟังห้ามญาติกับห้ามพยาธิ
อันนี้อ่านว่าห้ามญาตินะ
อันนี้อันนี้อันนี้ห้ามญาติก่อน
อ้าวห้ามญาติก่อน
ห้ามญาติก่อนเดี๋ยวพยาธิเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีอ่า
เดี๋ยวพยาธิค่อยค่อยค่อย
ห้ามญาตินี้ก็คือเราจะเห็นไหมว่าที่อาจารย์คำนวณวาดเนี่ย เป็นภาพแม่น้ำโลหินี
แม่น้ำโลหินี
สมมุติว่าเป็นแม่น้ำก็แล้วกันโลหินีก็จะมีสองตระกูลตระกูลสักยะก็คือตระกูลของพระเจ้า
ค่ะค่ะ ค่ะ
กับตระกูลโกลิตะ ทางบ้านฝ่าย
ค่ะ
ภรรยาของพระเจ้า
ภรรยา
ก็จะมีสองฝ่าย
ค่ะ
ทีนี้น้ำเนี่ยเป็นน้ำสายเดียวกัน
อ๋อ
ทีนี้ เอาเหมือนจีนนะกักกักไว้ก่อนนะแม่น้ำโขงเอาไปกินหรือบ้านเราเนี่ยเฮ้ยกูกักไว้เอาเข้านากูก่อนได้ไหมเนี่ยน้ำมันน้อยไงน้ำน้อยจะเริ่มทะเลาะกันแล้ว
มา แม่น้ำสายเดียวกัน
เริ่มทะเลาะทีนี้ญาติต่างๆก็บอกว่าเอ้ย ไอ้โกลิตะเนี่ยญาติโกติกาเหมือนคือทะเลาะกันระหว่างข้างล่าง
อ๋อญาติกานะเป็นญาติกัน
ตัวเบี้ย ญาติกัน
เออ
เออเนี่ยเป็นโรคเรื้อนมาก่อนแล้วอาศัยต้นกระเบาอะไรของคุณไอ้นี่ก็บอกมึงก็ต้องนู้นก็ทะเลาะไปคราวนี้ก็ลามไปถึงวงโตขึ้นมาสูงในที่สุดก็ยกกำลังมาจะ
วง
ประหัตประหารกันไง
ทะเลาะกัน ค่ะ
ก็ยกกำลังมาจะประลองกำลังกันแล้วญาติของพระพุทธเจ้าใช่ไหมทีนี้ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าเห็น
ค่ะ
ด้วยด้วยฌานท่านบอกว่าแหม พี่น้องกูจะมาทะเลาะกันไม่ได้ท่านก็เสด็จไปโปรด
สายโลหิตเดียวกัน
อ่าท่านก็เสด็จไปโปรด
อ่า เสด็จไปโปรด
ตรงนี้น่าสนใจ ท่านถามว่าทั้งสองฝั่งฝั่งทางนี้ แม่น้ำ ลำน้ำหรือน้ำเนี่ย กับชีวิตคนใครสำคัญอะไรสำคัญกว่า
อืม
นี่ท่านท่านตั้งปัญหาเลยว่าน้ำกับชีวิตของคนอะไรสำคัญกว่า ชีวิตสำคัญกว่า
ค่ะ
แล้วทำไมจึงมาฆ่ากันเพื่อน้ำล่ะ เออเห็นไหมทำไมจึงมาเข่นฆ่ากันแล้วมันได้อะไรขึ้นมาน้ำก็เท่าเดิม ทำไมเราไม่แบ่งปันกัน นี่คือที่มาของปางห้ามญาติ หรือบางทีเขาเรียกปางห้ามสมุทร สมุทรก็คือทะเลอะไรต่างๆเนี่ยแต่จริงปางห้ามญาติ
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
แต่มีปางหนึ่งเขาเรียกปางห้ามพยาธิ พยาธิไงพยาธิใน โรคภัยไข้เจ็บอ่ะ อันนั้นเกิดที่เมืองไผ่สาลี ที่ท่านเสด็จไปพอเสด็จไปถึงที่ไผ่สาลีแล้วเนี่ยมันเป็นโรคห่าคนตายเยอะมากเลยอินเดียเบนก็รู้อยู่ตายง่าย
ค่ะ
แล้วคนเยอะมากฝนก็ตกพระพุทธเจ้าย่างก้าวถึงไผ่สาลีโป๊ะ ฝนตกฝนตกก็ชะล้าง พวกซากศพทั้งหลายลงทะเลไป แล้วท่านก็ให้สวด บทไหนรู้ไหมเรียกฝนเนี่ยเวลาใครจะเรียกฝนเนี่ยสวดรัตนสูตร
ไม่รู้ รัตนสูตรเหรอฮะ
รัตนะเป็นที่มาของรัตนสูตรสูตรแก้วนี่แหละ
โอ้เหรอฮะโอ้รัตนสูตรนะ
เออเนี่ยท่านสวดรัตนสูตรฝนก็เลยตกมาล้างพวก ซากศพทั้งหลายลงทะเลไปหมดเลย
อืม
นี่นี่นี่ก็คือที่มาของพยาธินะแต่ถ้าห้ามห้ามปางห้ามญาติจริงๆก็คือญาติทั้งสองฝ่ายอ่ะจะมาทะเลาะเบาะแว้งกันพระพุทธเจ้าต้องถือว่า
ค่ะ
ในมงคลก็เรียกว่า ดูแลไอ้พวกเกี่ยวกับญาติโกโหติกาอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วย
ค่ะ
ท่านก็ช่วยไว้หลายครั้งพระเจ้าวิทูลทพะท่านก็ไปช่วยไว้พระพุทธเจ้าช่วยได้สามครั้ง
ค่ะ
พอครั้งที่สี่ก็ไม่ได้แล้วเป็นกรรมของศากยวงศ์เคย เอายาเบื่อไปเบื่อปลาตายเยอะแยะไปหมดเลยก็เป็นกรรมไงเห็นไหมกรรมท่านก็รู้แล้วว่าช่วยได้สามครั้งพอครั้งที่สี่ท่านบอกว่ากรรมมันมาถึงแล้วกรรมมันวิ่งเร็วนะยิ่งปัจจุบันนี้มันกด
อืม ค่ะ
enter เจอนรกนะเบนเร็วมากเลย
โอ้
กรรมมันมาเร็วเพราะฉะนั้นใครอย่าไปเล่นกับเรื่องเวรเรื่องกรรมความชั่วอย่าไปทำดีกว่านะ
ค่ะ ค่ะ
อีกสักปางหนึ่ง
อ้าว อีกสักปางหนึ่งอาจารย์ ก็ปาง
ปางห้ามญาติไปแล้ว
ปางอุ้มบาท
อุ้มบาท ปางอุ้มบาทนี้ก็คือเบนเห็นพระอุ้มบาทนะ
เห็นค่ะ
ร้อนนะข้างล่างอ่ะ <laughs> อุ้มบาทร้อนไหม
อ่า อาจารย์เคยบวชพระนี่
ร้อนเหมือนกัน อ่าอุ้มบาทเนี่ยเวลาถวายพระร้อนๆก็ต้องระวังนะ <laughs> อ่ะไปโฆษณาก่อน
พักก่อนเดี๋ยวกลับมานะคะ กลับมาคุยต่อนะคะ พระพุทธรูปปางนี้คือปางอุ้มบาทนะคะเป็นยังไงคะอาจารย์
ปางอุ้มบาท อ่าปางอุ้มบาทเนี่ยเราจะสังเกตไหมว่า
เออ
อ่าก็เหมือนกับ
อ่า
พระที่อุ้มบาททั่วๆไป
ค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนสมัยที่พระเจ้ากลับมาโปรดพระบิดาพระราชบิดา
พระพุทธเจ้า
ที่อ่า พอมาโปรดพระบิดาทีนี้วันที่มาเนี่ยก็มีลองของไง เห็นพระเจ้าเป็นเด็กว่าบนซืนก็ไม่ทำความเคารพไม่อะไรกันทั้งสิ้นในที่สุดท่านก็แสดงอภินิหารให้เห็น
อืม
ขึ้นไปข้างบนลงข้างล่างที่อะไรยมกปฏิหาร
อืม
พอแสดงยมกปฏิหารเสร็จก็เป็นฝนโบกขรพัด
ฝนบกคอรพัด
ที่เม็ดแดงๆที่ใครต้องการให้เปียกก็เปียกไม่ต้องการให้เปียกก็ไม่เปียกอ่า
อ่า อ๋อไม่เปียกค่ะ
ฝนโบกขรพัดก็เป็นที่มาที่พระเจ้าเล่าไปถึงอดีตการนานพ้นสมัยเป็นพระเวสสันดรด้วยมันจึงเกิดเรื่องพระเวสสันดรเกิดขึ้นด้วยนะตอนนี้
อ๋อ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ทางหมู่พระญาติทั้งหลายก็ตกตะลึงก็เลยเรียกว่าศรัทธาในพระเจ้าก็ ยอมรับก้มลงกราบพระพุทธเจ้ากัน ทีนี้เผอิญวันนั้นเนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลเอ่อ โทษที พระราชบิดา ของพระพุทธเจ้าพระเจ้าสุโธทนะ ลืมลืมนิมนต์พระพุทธเจ้าให้เข้ามาฉันใน พระมหาราชวัง
ฮะ
พอลืมนี่ทำไงกิจของพระเจ้าข้อแรกเลยก็ต้องบิณฑบาตนะท่านเป็นนักบินนะบินแต่เช้าเลย
โอ้
ท่านก็อุ้มบาตรสิ แล้วก็เดินตามหมู่บ้าน ฝ่ายพระราชบิดาเห็นเข้าก็ต่อว่า ว่าลูกทำไมทำอย่างนี้ ตระกูลเราเนี่ยมั่งมีสีสุขไม่เคยไปอุ้มบาตรไปขอใครเพราะภิกขุแปลว่าขอไงผู้ขอไงภิกษุ
อืม
ไปขอเขากินได้อย่างไรพ่อมีทำไมไม่มาที่ในวังเห็นไหมก็พ่อไม่ได้นิมนต์ไว้ท่านก็บอกว่าไม่ได้นิมนต์ไว้ นั่นก็เป็นวงของพระพุทธเจ้าบอกว่าฉันมีวงใหม่แล้วพระพุทธเจ้ามีวงใหม่แล้วใช่ไหมไม่ใช่สักยวงศ์แล้ว ท่าน
อืม
เลี้ยงชีพด้วยการขอนี่แหละคืออาชีพของท่านแล้วท่านก็ไปปฏิบัติดีปฏิบัติสั่งสอนเวไนยสัตว์ท่านทำอย่างนี้มาตลอดพ่อไม่เข้าใจ พ่อไม่เข้าใจก็ไปต่อว่าลูกเลยเป็นที่มาของ
อืม
ปางอุ้มบาตรไง
อ๋อค่ะ
ปางอุ้มบาตรที่ดังๆที่ไหนรู้ไหมเบน
ที่ไหนฮะ
วัดบ้านแหลมไง
วัดบ้านแหลมอ๋อ
วัดบ้านแหลมไงที่ลอยน้ำมาปุ๊บแล้วก็ไปตกที่ท้องน้ำแล้วก็ขึ้นมาที่จังหวัดสมุทรสงครามไง
อืม
เพราะฉะนั้นปางอุ้มบาตรเนี่ยก็เป็นที่มาที่ไปที่เล่าให้ฟังว่า
ค่ะ อ๋อพระวัดบ้านแหลมนี่สมุทรสงคราม
เลย สมุทรสงคราม ทำไมชื่อบ้านแหลมเออ
อืม เออทำไมอ่ะ
เพราะจริงๆบ้านแหลมนี่อยู่เพชรบุรี แต่เผอิญตอนนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเกร็ดอีกแล้ว ก็คือพม่าเนี่ยเข้ามาเมื่อปี สองพันสามร้อยสอง ที่เกิดขุนรองพระราชู คนบ้านแหลมเนี่ยเพชรบุรีเนี่ยก็หนีพม่ามาอยู่สมุทรสงคราม เมื่อหนีมาปุ๊บทำไงก็สร้างวัดซะเลย ให้นึกถึงความหลังของตัวเองก็เป็นวัดบ้านแหลมไป
อ๋อค่ะ
ก็เลยมีหลวงพ่อบ้านแหลมเนี่ยหลวงพ่อบ้านแหลมเนี่ยจมอยู่ในน้ำนะชาวประมงไป
ไป
ลากอวนแล้วก็ได้มาแล้วก็บาทเนี่ยหลุดก็ก็มาทำบาทใหม่อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมด้วยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือปางอุ้มบาตรเป็นไงที่มาที่ไปอุ้มบาตร
อุ้มบาท โอ้โห
ไม่ใช่อุ้มธรรมดานะก็คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นในพุทธประวัติอย่างนี้จริงๆ
พุทธประวัติ
คนที่ระยะหลังเขาก็ไปจับประเด็นนี้เป็นปางอุ้มบาตรซะ มีหมดปางนู้นปางนี้ปาง
อืม
นอนปาง เยอะแยะไปหมดจนกระทั่งสุดท้ายปางปรินิพพาน นะ
อืม
อ่ะอีกสักปางหนึ่งก็ได้
ค่ะก็เป็นปางห้ามแก่นจันทร์
ปางเปิดโลกก่อน
อ๋อปางเปิดโลกก่อนอาจารย์เชิญอ่าปางเปิดโลกอ๋อปางนี้เปิดโลกขอโทษทีนะคะต้องมาเปิดโลกก่อนค่อยไปแก่นจันทร์
เปิดโลกก่อนใช่ไหมปางเปิดโลก เปิดโลกนี่ นี่ฝีมือเหมเวชกร
ค่ะ
ปางเปิดโลกนี่ก็คือเปิดไปเมื่อวานนี้
เปิดไปเมื่อวาน
เมื่อวานออกพรรษา
อ๋อเมื่อวานออกพรรษา
เปิดโลกมันเป็นอย่างนี้
เป็นยังไง
สมัยที่พระเจ้าเนี่ยเสด็จไปดาวดึงส์ เสด็จขึ้นไปดาวดึงส์ไปโปรดพุทธมารดา ที่ชั้นดาวดึงส์
ค่ะ
พอโปรดเสร็จก็ลงมา จริงๆลงมายังมีปางลีลานะ
อืม
ปางลีลาปางเสด็จดาวดึงส์มีหมดเลยแล้วก็มาปางเปิดโลกเนี่ยอันเดียวใกล้ๆกันเนี่ยปางเปิดโลกก็คือหลังจากพระเจ้าเสด็จลงมาที่สังกัสสนครตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
ที่มี พระพระพุทธเจ้าอยู่กลางเป็นบันไดแก้ว ทางขวาเป็นบันไดทองของ
บันไดทอง
เทวดาทางซ้ายเป็นพระพรหมบันไดเงิน
อ๋อ
เมื่อลงมาเนี่ยพระเจ้าต้องการให้กับคนทั้งโลกเนี่ยเห็นนรกเห็นสวรรค์พร้อมกัน
ให้เห็นนรกสวรรค์
เสียดายนะเราไม่ไม่เกิดตอนนั้นนะคือเห็นเห็นเทวดาเห็นพระพุทธเจ้ามากับเทวดาแล้วก็เห็นมนุษย์ธรรมดาแล้วก็เห็นนรก ที่มันตกนรกย้องแย้งย้องแย้งกันอยู่ข้างล่างอ่ะใช่ไหมอย่างภาพที่เห็นเบญจกรเขาวาดเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะที่วาดให้เห็น
อ่าจะเห็นเปิดสามโลกเลยให้เห็นเหมือนกันหมดเลย คนจะได้รู้ดีรู้ชั่วไงรู้เวรรู้กรรมว่ามึงมีกรรมมึงต้องตกนรกไปถ้าหากว่าทำดีก็เป็นขึ้นสวรรค์ไปอ่าเขาบอกให้โฆษณาไป
ว่าสวรรค์มีตา เวรกรรมมีจริงอ่า อ่าพักก่อนเดี๋ยวกลับมานะคะ มาคุยในเรื่องของปางพระพุทธรูปต่างๆต่อในรู้รักษ์แผ่นดินนะคะตอนนี้ถึงปางห้าม แก่นจันทร์นะฮะอาจารย์
ห้ามพระแก่นจันทร์
ห้ามพระแก่นจันทร์เป็นยังไงฮะ
ก็
ห้ามพระแก่นจันทร์
ปางนี้เป็นปางที่อาจารย์ว่า
พระอริยบท
เป็นเรื่องมหัศจรรย์เรื่องแปลกด้วย
เหรอฮะ
แล้วอาจจะเป็นเรื่องต้นตำรับของการปั้นพระพุทธรูป
โอ้
ก่อนกรีกด้วย
เหรอฮะ
อ่าเพราะอะไรเอา
โอ้ต้องเล่าเลย
ฟังให้ดี
เอาอาจารย์เล่ามาเลย
หลังจากที่พระเจ้าเสด็จดาวดึงส์
ค่ะเสด็จไปดาวดึงส์
ขึ้นไปบนดาวดึงส์พระเจ้าประเสนที่โกศลเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็คิดถึงพระพุทธเจ้า เอ๊ะจะทำยังไงดี อยากจะพบพระพุทธเจ้าทุกวันเนี่ย
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยให้ช่างให้ไปหาไม้มา ไม้แก่นจันทร์ ไม้หอมเลยอย่างดีเลยแล้วมาแกะสลักเป็นรูปพระพุทธเจ้า เป็นพระพุทธรูปที่นั่งนะฮะปางห้ามพระแก่นจันทร์เนี่ย
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วปรากฏว่าพระเจ้าประเสนที่โกศลก็ไปไหว้ ไหว้พระแก่นจันทร์ทุกวันเป็นไม้นะเป็นไม้นะแกะสลักนะเหมือนที่เราเห็นเมืองเหนือ
อืม เป็นไม้ ค่ะ
แกะเป็นไม้พระเจ้าประเสนที่โกศลก็ไหว้คือทำให้ลืมเรื่องพุทธเจ้าไปได้ก็เห็นหน้าทุกวันทุกวันเนี่ยเนี่ยคิดดูเนี่ยไอ้ความที่พระเจ้าประเสนที่โกศลท่านเคารพรักพระพุทธเจ้า
อ๋อเหรอ อ๋อรักมาก
เออทีนี้ ระหว่างนั้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จลงดาวดึงส์มาเมื่อวานเนี่ย <laughs> ที่ลงมาจากดาวดึงส์
ฮะเสด็จมา อ่า
พอลงมาดาวดึงส์ปุ๊บก็มันออกพรรษาแหละ พอมาปุ๊บพระเจ้าประเสนที่โกศลก็นิมนต์มาที่พระราชวัง
อ่า
เสร็จแล้วพอมาถึง พระเจ้าประเสนที่โกศลต้องการจะโชว์อวดพระพุทธเจ้าว่ามีรูปปั้นเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยก็พามาดู พอเปิดประตูเข้าไปพระแก่นจันทร์ที่นั่งอยู่เนี่ย
ค่ะ
ลุกขึ้นยืนได้ แล้วมากราบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเลยห้ามไว้นี่ไงเป็นปางห้ามพระแก่นจันทร์คือยกมือขึ้นห้ามเลย
เหรอฮะ โอ
เอ้อเห็นไหม
คือคล้ายๆว่าพระองค์เป็นพระพุทธเจ้านะจะไปเข้าไปกราบท่านเลยเหรอฮะ
เออ เออพระเนี่ยจะไปกราบพระพุทธเจ้าที่เป็นไม้เนี่ย
อืมค่ะ
เอาเป็นว่าเรื่องแปลก
อ๋อไม้ไม้ลุกขึ้นนะ
พระ อ่าไม้ลุกขึ้น
มันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์อาจารย์
เอ้าก็ของพระพุทธเจ้าหลายๆเรื่องที่เราเอายมกปาฏิหาริย์นะเชื่อไหมล่ะ
อันนี้ก็คือปาฏิหาริย์นะยมกเหมือนกัน
ปาฏิหาริย์อันหนึ่ง ไม่ไม่ใช่ยมกอันนี้ก็คือเขาบอกว่าในตัวไม้เนี่ยมีจิตวิญญาณอยู่
หรือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร มหัศจรรย์
แล้ว
จิตเลยเหรอ
ลุกขึ้นมาอยากจะไปคารวะพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเลยห้ามไว้ก่อนว่าอย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาดื
อ ม
นะอันก็เลยกลับมานั่งที่เดิมไงเป็นไม้เนี่ยเป็นที่มาของปางห้ามพระแก่นจันทร์ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วนึกนึกดูนะ ขนาดพระไม้นะแล้วบ้านเรานี่พระปูนพระหินพระเหล็กแล้วก็นั่งอะไรเวลากว่าจะเสร็จแต่ละปางแต่ละรุ่น
ปางต่างๆค่ะแล้วเขามีปลุกเขาเรียกว่าปลุกเสกนะ
ปลุกเสก เออแล้วก็พลังที่ปลุกเสกก็อยู่ในตัวอ่าก็ศรัทธาก็อยู่ในนั้นอ่า
พลังศรัทธานะพระพุทธคุณพระธรรมพระคุณพระสังฆคุณค่ะ
ใช่จริงๆอ่ะพวกนี้มันมีวิธีวัดเยอะแยะเลยอาจารย์วัด
ว่าศักดิ์สิทธิ์
วัดนู่นวัดนี่อะไรนี้นะ
อ่าเห็นอาจารย์ก็นั่นได้เนี่ยวัดมือใช่ไหม
วัดมือ มือ วัดบ่อยๆก็เบื่อเหนื่อย
อืม
เนี่ยเนี่ยแสดงว่าผู้คนเขาก็ตั้งข้อสังเกตพระแก่นจันทร์เนี่ยสลักไว้เนี่ยก็แสดงว่ามีวิธีการปั้นพระพุทธรูปมาตั้งนานแล้วแต่สมัยก่อนก็อาจจะปั้นเป็นรูป
อะไรค่ะเขาก็อาจจะใช้อะไรพระพุทธเจ้าจริงๆ
เจ้า พระพุทธเจ้าจริงๆถ้าได้อันนั้นมาแล้วก็ตัวจริงเสียงจริงเลยเพราะทุกวันนี้ก็จินตนาการกันมีผมหรือเปล่าหรือโกนหรือเปล่าแต่พระเจ้าจริงๆน่าจะโกนหัวนะ
เออ ค่ะ
โกนหัวไม่ใช่มีผมหรอกเพราะอะไรเพราะเวลาเดียรถีมันต่อว่าพระพุทธเจ้าว่าไงพวกภิกษุโลนใช่ไหมสมัยก่อนอ่าอ่า
อ๋อพวกเดรัจฉี อืม
นี่ก็คือปางห้ามพระแก่นจันทร์ อ่ะ
อืม
ต่อไป
อ่ะ
ปางป่าเลไล
เอ๊ะเดรัจฉีนี่มันเป็นยังไงอาจารย์
ก็พวกไอ้นิโครนพวกลัทธิลัทธิหนึ่งสมัยก่อนที่
ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
ไม่ใช่อ่าโอ้ยเขาจะมีลัทธิเยอะสมัยก่อนนิโครนนาถบุตรพวกเดรัจฉีพวกอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
เหรอฮะ อืม อ่ะ คราวนี้มาถึงปาง
ทีนี้อ้าวป่าเลไล
ป่าเลไล
ป่าเลไลนี่รู้จักไหม
ป่าเลไล
เอา
เออเห็นเห็นเวลาถ้าถ้าท่านนั่งมีช้างกับลิง
นี่ไงเห็นช้างไหมเห็นลิงเห็นช้างอ่า
อ่าช้างกับลิงมาถวายอาหารเออเขาเรียกอะไรน้ำผึ้งเหรอ
อ่าถ้าไม่เคยเห็นก็ไปที่สุพรรณบุรีไง
นะฮะ
แม่พิมพ์เอวเล็กเอวบางเดินเข้าเข้าโบสถ์ไม่ได้
อ๋อ
แต่ว่า
เอ๊ะทำไมเป็นเป็นช้างกับลิงนี่เขาถวายได้นะ
ก็เรื่องเรื่องนี่มัน
เวลาอาจารย์ต้องเล่าแล้วมั้งเนี่ย
ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะฮะปางป่าเลไลเนี่ยก็จริงๆเป็นเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันพระภิกษุชาวโกสัมพีเนี่ย
อ่า ค่ะ
เขาทะเลาะกันก็ไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องนะตักน้ำแล้วราดพระวินัยธรก็คือสอนธรรมอีกคนหนึ่งธรรมกถเอ่ออีกคนหนึ่งธรรมกถึกก็คือสอนปฏิบัติสอนวินัยก็สอนธรรมนั่นแหละ
ธรรมกถึกเหรอ ค่ะ
ท่านทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาพระเจ้าก็ไปเตือน ตักเตือนพระสองรูปนี้ก็ไม่เชื่อ พอไม่เชื่อเสร็จแล้วก็ทะเลาะกันเป็นพวกสิคราวนี้แบ่งเป็นสีเลยแต่มันคงเหลืองเข้มเหลืองแก่นะตอนนั้น
อืมอืม
ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าไม่เชื่อเหรอพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปที่ป่าลักขิตวันหรือป่าเลไลนี่แหละนะทีนี้เสด็จไปอยู่ป่าเนี่ยทำยังไงอ่ะ
ทำยังไงคะ
อ๋อเขาบอกหมดเวลาพรุ่งนี้ค่อยมาเล่าต่อ
จะ อ้าว หมดเวลาติดตามใหม่วันพรุ่งนี้นะคะทั้งหมดนี่คือรายการรู้รักษ์แผ่นดินพลตรีละแก้วมรสดเบญจพรพงษ์ประดิษฐ์และทีมงานสวัสดีนะคะ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายา